คือจริงๆแล้วประเด็นมันก็เอ่อ มันไม่มันก็คือเป็นเป็นเรื่องของของทรัพย์มรดกของคุณพ่อนะที่เสียชีวิตไป ฟ้องร้องกันยังไงบ้างก็เอ่ออย่างอย่างที่มีข่าวออกไปนะฮะว่า ตอนนั้นคุณพ่อเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่คุณพ่อเสียชีวิตไปนะครับแล้วก็ ทาง ผมเองแล้วก็ทาง พี่ๆน้องๆนะฮะก็ได้มีการ ลงชื่อกันนะครับให้ทาง คุณแม่เลี้ยงเนี่ยนะฮะเป็นผู้จัดการมรดกทีนี้พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ออ พอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเนี่ยเวลามันก็ผ่านผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะประมาณสักสามปีประมาณสามปีอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ยังไม่เห็นบัญชีรายชื่อทรัพย์มรดกของคุณพ่อว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เออเลยมีการให้คนทวงถามไปนะครับก็ปรากฏว่าเออก็ยังไม่ได้รับคำตอบแล้วก็ไม่ไม่ได้มีการติดต่อกลับมาก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยต้องไปให้ทนายเนี่ยช่วยลองเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็เลยไปรู้มาว่า มีการ โอนย้ายนะครับโอนย้ายที่ดินบางแปลงนะครับ ไปใส่ชื่อของทายาทบางคน นะฮะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยตามกฎหมายแล้วเนี่ย ทรัพย์มรดกทั้งหมดนี่นะฮะมันต้องเป็นกองกลางคดีความของของ กรณีเกี่ยวกับพวกทรัพย์มรดกเนี่ยมันจะขาดห้าปีนะฮะแล้วนี่มันสี่ปีกว่าแล้วแล้วคือถ้าเกิดเราปล่อยต่อไปเนี่ยมันมันมันจะกลัวกลัวว่าจะลำบากจริงๆแล้วประเด็นที่เราฟ้องไปเนี่ยก็คือมีมูลทั้งหมดเพราะว่าศาลตอนนี้เนี่ยได้มีการผมก็ได้ขอไต่สวนฉุกเฉินไปแล้วก็ได้มีการสั่งอายัดทรัพย์มรดกทั้งหมดเอาไว้ นะฮะเพื่อไม่ให้มีการจำหน่ายถ่ายโอน
สิ่งที่ถ่ายโอน
ว่าเรื่องนี้จะประนีประนอมได้ขนาดไหน
เอ่อเรื่องประนีประนอมเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ยินดีที่จะประนีประนอมนะครับคือผมมันมันคงแบบไม่มีการ เอ่อ เอ่อผมไม่อยากให้มันต่อสู้กับเป็นเป็นถึงขั้นเอาเป็นเอาตายกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วประนีประนอมผมว่าดีที่สุดแล้วนะฮะผมว่า น่าน่าจะมีการไกล่เกลี่ยกัน
ทรัพย์สินที่มีถ่ายโอนส่วนใหญ่เยอะไหมคะ
ทรัพย์สินจำนวนเท่าไหร่คะ
เอ่อมีมีที่ดินนะฮะมีที่ดินมีที่ดินที่ชุมพรนะฮะมีที่ดินที่กรุงเทพจริงๆก็มีตามที่แบบ ควรจะมีแหละคือว่าจะเป็นรถยนต์เป็นเงินสดในธนาคารเป็นคือคือพระเครื่อง นะฮะอันนี้อันนี้คือสำคัญคือคุณพ่อผมเนี่ยเป็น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 นักเล่นพระนะฮะเป็นนักสะสมพระซึ่งคนในวงการเนี่ยรู้จักดีแล้วก็รู้ว่าพ่อผมเนี่ยมีพระอะไรสะสมไว้บ้างเพราะส่วนใหญ่จะมีพระที่ออกไปโชว์ตามหนังสือต่างๆนะฮะเข้ามาวันนี้เนี่ยพระเหล่านั้นเนี่ยได้ อันตรธานหายไปจากที่บ้านนะฮะแล้วก็ไปโผล่อยู่ในมือของคนอื่น ซึ่งผมเองก็เคยเห็นมากับตานะฮะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นทรัพย์กลางเป็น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 ทรัพย์มรดกตรงกลางนะฮะที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแบบถูกแบ่งปันที่มันชัดเจนแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันหลุดออกไปโดยที่ ไม่ทราบสาเหตุใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็คงจะต้อง ต้องเอ่อมีการดำเนินความกันต่อไปว่ามันมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะฮะคือต้องการให้เขาชี้แจงข้อเท็จจริงมาคือบางครั้งผมเชื่อว่าทรัพย์มรดกที่คุณพ่อมีทำเอาไว้ให้ผมเนี่ยผมว่าน่าจะมาช่วยช่วยต่อชีวิตผมได้ในในในบั้นปลายชีวิตนะฮะ คืออันนี้ผมไม่ทราบนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่คือในความคิดผมเป็นแบบนี้ผมผมถึงรู้สึกว่าทุกอย่างมันน่าจะเป็นธรรม